สวัสดีค่ะคุณพิมพ์
สวัสดีค่ะคุณกัน
คุณพิมพ์เป็นไงคะสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
แข่งเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
อ๋อ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากสนุกมากค่ะ
อ๋อ
ก็โบ๊ะบะดีค่ะไปแข่ง
ยินดีด้วยนะคะ เก่งมากเลย
ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้มาให้สอนชงกาแฟตัวแข่งเลย เพิ่งได้มาค่ะตัวนี้
ได้เลยค่ะอุปกรณ์คุณกันมีอะไรบ้างคะ
อ่าฮะ อุปกรณ์ของการเหรอมันคงจะไม่เหมือนกับในสนามแข่งแน่ๆ แต่ว่าใช้โอ๊ตเจนทูได้ไหมอะ
ได้ค่ะได้เลย
เบอร์ก็มีพวกออริกามิแล้วก็มี V60 อะค่ะควรเป็นตัวไหนดี
อ่าใช้ได้ทั้งสองอันเลยค่ะจริงๆใช้โอริกามิก็ได้ค่ะ
อือหือ
จริงๆพิมพ์ก็มีสูตรที่ใช้สำหรับ dripper ที่เป็นทรงโคนไว้ด้วยก็ถ้าใช้โอริกามิก็สามารถใช้กระดาษที่เป็นทรงโคนได้ค่ะเป็นกระดาษเหมือนทรง V60 ได้ค่ะ
ก็คือเป็นแบบเรียบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ไปด้วย ชิบ กาแฟตัวเนี้ยที่ได้มาค่ะเป็นล็อตเดียวกับที่แข่งเลยใช่ไหมคะ
ล็อตเดียวกันเลยค่ะเป็นตัวที่เอาพิมพ์เอาไปชงแข่งที่ Brewers Cup เลย
อยากรู้เกี่ยวกับกาแฟตัวเนี้ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมทำไมคือตอนนั้นมันต้องดีไซน์ยังไงหรอเวลาเราจะไปแข่งว่ารสชาติมันต้องเป็นยังไงในการที่จะไปเสิร์ฟให้กรรมการ
อ่า จริงๆเราก็มีการเหมือนกับว่าต้องค้นหาหรือว่าชิมกาแฟหลายๆตัวเพื่อที่จะเลือกอันที่เราแบบถูกใจแล้วก็อยากจะนำกรรมการได้ชิมอะค่ะเราก็มองกรรมการคือมันก็เป็นเหมือนกับเขาก็
อืม
มานั่งกินกาแฟที่เราชงพร้อมกับ present เหมือนมาเป็นลูกค้าเราอย่างเงี้ยค่ะอย่าง concept ของพิมพ์ตอนที่ present ให้กรรมการชิมอะก็จะบอกเขาไปว่าเออเหมือน เรานั่งอยู่ในสวนดอกไม้แล้วก็ กินผลไม้สีขาวหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มองดอกไม้บานไปด้วยมันก็สร้างภาพ perception ให้คนที่ฟังอะค่ะรู้สึกเหมือนกับว่ากาแฟตัวเนี้ยมันน่าจะมีทั้งความหวานแล้วก็มีกลิ่นของดอกไม้สีขาวแล้วก็พอกินเป็นผลไม้มันก็จะมีความแบบเปรี้ยวอยู่ในนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็สร้างแบบเหมือนเป็นการ
อืม
เพิ่มอรรถรส
กรรมการฟังแล้วแบบอยากกินแล้วอะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นเม็ดเมล็ดอะไรเหรอคะ
จริงๆกาแฟที่พิมพ์กับทีมซอสเลือกไปใช้แข่งนะคะก็เราดีไซน์ออกมาเป็น blend นะคะจะเป็นสายพันธุ์เกชาทั้งสองตัวเลยแต่ว่าตัวแรกเนี่ยจะเป็น Colombia Gesha จากฟาร์มมิกาวานะคะ70%อันนี้ก็จะเป็น
อืม
รสชาติของเขาค่อนข้างจะมีความหวานที่สูงมากแต่ก็ในขณะเดียวกันก็จะมีความ complex ของรสชาติด้วยซับซ้อน ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยอีก 30% อ่ะจะเป็นปานามาเกชาค่ะของอาบูอันนี้เขาจะมีความเปรี้ยวที่ค่อนข้างสวยงามเป็นแบบ vibrant acidity แล้วก็ให้สัมผัส textile ที่ดี mouthfeel ที่ดีดีไซน์ออกมาแล้วก็ลองปรับกันไปมาแล้วก็ได้สัดส่วนที่คิดว่าลงตัวแล้วก็ได้กาแฟที่เราอยากจะนำเสนอให้กับ ทาง กรรมการเนี่ยได้ชิม เป็นอย่างที่เราบอกไปข้างต้นนั้นค่ะ
อืม อืมก็คือเหมือนนั่งในสวนดอกไม้แล้วก็มีแบบรสของผลไม้อะไรอย่างนี้เวลาชิม
ใช่ ผลไม้สีขาวแล้วก็จริงๆก็มีความซับซ้อนด้วยไอ้ผลไม้สีขาวเนี่ยพอมันอุณหภูมิเย็นลงอุ่นขึ้นแล้วก็เย็นไปก็จะเปลี่ยนเป็นผลไม้สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
อืมก็คือเราควรลองแบบชิมหลายๆอุณหภูมิเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติในการแข่งขันกรรมการเขาก็จะต้องชิมตั้งแต่อุณหภูมิร้อนไปจนถึงเย็น
กันควรใช้องศาเท่าไหร่ล่ะคะน้ำร้อน
ปกติตอนที่ไปแข่งอะค่ะพิมก็จะมีการแบบใช้น้ำสองอุณหภูมิด้วยแต่ว่าอันเนี้ยพิมว่า recipe เนี้ยมันสามารถชงกินเองที่บ้านได้แล้วก็ใช้ประมาณ93องศาได้ค่ะ
โอเค93มาเรามาลองชงกันเลยดีกว่าจะได้ลองชิมสวนดอกไม้และผลไม้ทีนี้เราจะบดกาแฟละเอียดประมาณไหน
ODE ก็ประมาณเบอร์5ได้ค่ะคุณกัน
เบอร์ห้า
ประมาณเท่ากับ เกล็ดน้ำตาลทรายแดงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถ้าใครใช้เครื่องบดคนละตัวกันก็ดูเทียบประมาณน้ำตาลทรายแดงเนาะ
เล็กกว่านิดหน่อย ใช่ใช่ค่ะเล็กเล็กกว่าน้ำตาลทรายแดงนิดนึงค่ะ
นี่ค่ะตัว Single Serve Series จะเป็น 20 กรัมนะคะก็เดี๋ยววันนี้คุณพิมพ์ก็จะลองสอนดริปแบบ 20 กรัม ตัวนี้ดู
ใช่ค่ะก็จะได้ใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุด
<laughs> ได้อะบดเลยนะ
พิมก็
เสร็จแล้ว
มาค่ะ เดี๋ยวพิมจะให้คุณกันชงใช้อัตราส่วน1:15นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเทน้ำลงไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ300 ml ค่ะ
ได้ค่ะ
กระดาษแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เช็ดให้สะอาดค่ะ
โอเค เคยไม่เคยเช็ดเลยอะ
เราทำกินเองที่บ้านเนี่ยค่ะไม่เป็นไร
อ๋อ
ได้แต่ว่าถ้าเกิด ในการแข่งขันก็จำเป็น
อ๋อ
หรือการที่แบบชงกาแฟอยู่ที่ร้านก็ค่อนข้างจำเป็นเหมือนกันค่ะ
มาเดี๋ยวจะทำให้เหมือนเลย ตอนนี้กันกำลังล้าง เซิร์ฟเวอร์กับกระดาษ แล้วก็เช็ดให้แห้งเนาะ เรียบร้อย ใส่กาแฟลงไปเลยนะ
ใส่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็อยากให้คุณกันแบบ tap tap ตัว dripper นิดหน่อยให้ตัว ผงกาแฟค่ะมันเรียบเสมอกันค่ะ สักสองครั้งอย่างเงี้ย
โอ โอเค เสมอแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเทเป็นสี่ครั้งนะคะคุณกันแล้วก็เททุกๆ40วินาทีคร่าวๆเนี่ยมันจะเป็น ครัวแรกกับครัวสุดท้ายอะค่ะเราจะเท50 ml แล้วก็ตรงกลางเนี่ย
อือฮึ
ครัวที่สองกับครัวที่สามเนี่ยเราจะเทลงไป100 ml แต่เดี๋ยวพิมพ์บอกก็ได้ค่ะว่าเทถึงเท่าไหร่
ได้ค่ะบอกเป็นขั้นๆไปเลยเนาะ
ได้แล้วก็ตอนที่พัวหนึ่งถึงพัวที่สามอ่ะเราจะเหมือนลงตรงกลางแล้วเราก็วนเป็นวงกลมใช่ไหมคะเป็นสไปรัลวนออกห้าครั้งแต่พอถึงห้าครั้งแล้วให้เรา เอา กาค่ะมาจ่อตรงกลางไปทั้งสาม
เริ่มเลยดีกว่าจะได้
ได้
ทำตามไปโอเค
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
เป็น50 ml นะคะวนออกห้าครั้งแล้วก็ลงตรงกลาง อันนี้คือ pre-infusion
50โอเค50แล้วค่ะ
ได้ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวแล้วคุณกันก็รอนาทีที่วินาทีที่40ค่ะก็จะเทไปอีก100 ml แปลว่าสเกลมันจะขึ้นเป็น 150 ml
ร้อยห้าสิบ โอเค
เทแบบเดิมเลยค่ะ
โอเคตอนนี้วินาทีที่40เทลงไป
ใช่วนออก
ห้าครั้ง
ห้าครั้งแล้วก็ ครบห้าแล้วก็มาจอดตรงกลางค่ะ
ช้าๆใช่ไหมเทตรงกลาง
ได้ค่ะได้
โอเค150แล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็ เหมือนเดิมอีกรอบนึงแต่ว่าเป็น ตอนนี้จะต้องเป็นเวลา1นาที20วิก็จะเทไปอีก100 ml เหมือนเดิมสเกลก็จะขึ้นเป็น 250 ml
อ่ะ เริ่ม กำลังเทพัวที่สาม
ตื่นเต้นนะคะ
คนเทตื่นเต้นกว่าอีกอ่ะ250แล้ว กลัว
คนบอกตื่นเต้นค่ะ
กลัวเทผิด ทีนี้ต้องรอจนถึงเวลาเท่าไหร่ล่ะคะ
แล้วก็มีพัวสุดท้ายพัวที่สี่อะค่ะ2 นาที เราก็จะลงตรงกลางอย่างเดียวเบาๆค่ะ
สองแล้ว
ไปอีก 50 ml แล้ว total water ที่ใส่เข้าไปก็จะเป็น 300 ml ค่ะ
โอเค ตอนนี้กำลังเทพัวสุดท้ายกำลัง ใกล้จะ300อีกนิดนึง300แล้ว
เย่ มาก
ตื่นเต้น
เดี๋ยวรอเราก็จะรอให้น้ำไหลออกหมดใช่ไหมคะ แล้วก็ประมาณนาทีที่2 นาที 45 วิอะค่ะ ก็ยกออกได้
น่าจะพอดีนะคะ
ได้กลิ่นบ้างไหมคะ ลองดมดู
อืม
White flowers
อืม ดอกไม้มาก2 นาที 45เป๊ะเลยอ่ะหมดพอดี เสร็จแล้ว
เย่ ลอง ตอนที่เราจะดมอะค่ะ ลองแบบ swirl server แล้วก็ดมไปด้วย เพื่อที่แบบลองดูว่ากลิ่นที่เราได้อะเป็นยังไงอะค่ะ ถ้าเอาตามที่พิมพ์เหมือน present ให้กับกรรมการในการแข่งอะค่ะ มันก็จะเป็นกลิ่นโทนแบบ ดอกไม้สีขาวเหมือนดอกคาโมไมล์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผลไม้สีขาวเหมือนลิ้นจี่ประมาณนั้นค่ะ
อืม
อันนี้คืออโรมาของเขา
หอมมากเลยอะ การอาจจะนึกกลิ่นคาโมไมล์ไม่ออกนะแต่ว่ามันชัดว่ามันแบบดอกไม้อ่ะ
อ่า ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
กินได้ยังคะตอนนี้
กินได้แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเกิดที่บ้านมีแก้วเซรามิกที่มันเคลือบแบบ porcelain แล้วปากแบบเปิดออกแบบบานออกนิดนึงก็ดีอะค่ะ อาจจะได้รับอโรมาแบบชัดด้วยตอนที่เราแบบ กินเข้าไป
การมีแต่แบบมันหุบเข้าอ่ะ เดี๋ยวนะ
ได้ค่ะคลุกเคล้าก็ได้ถ้าคลุกเคล้าก็จะได้แบบ
ถ้าอันบานออกจะไม่แบบเคลือบ
body ที่แบบแน่นๆหน่อย
อ่ะงั้นเอาตัวนี้ ในระหว่างที่ชิมไป มีอะไรจะเล่าอีกไหม
ตอนนี้ก็จะ
อ๋อ
มีกาแฟแข่งอะค่ะที่พิมเอาไปใช้แข่ง ของจริงเลยเหมือนกันเลยแต่ว่าจะมีไปชงที่คินโตเอ็กซิบิทค่ะเป็นบาร์เทคโอเวอร์แล้วก็จะมีเหมือนชงแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ลองดูว่าแบบกาแฟที่ใช้แข่งเนี่ยมันเป็นประมาณไหนอะค่ะก็เรียนเชิญได้วันอาทิตย์ที่30กรกฎาคมนี้ค่ะที่คินโตเอ็กซิบิท
อืม อืม
ราชพฤกษ์ค่ะเดอะเซอร์เคิล เราจะเหมือนมีการ ให้เห็นถึงความแตกต่างของมิกาวะกับอาบูด้วยค่ะแล้วก็มีแบบ
อืม
ที่ blend กันแล้วด้วย
หวานมากเลยอ่ะ
เหมือนอันนี้ไหมคะ พวกผลไม้สีขาวตอนแรก
อืม
มันจะมีความ เหมือน white grape โผล่มาด้วยแล้วก็พอเรากินไปสักพักหนึ่งอ่ะเราจะได้ส้มอะค่ะเหมือนส้มแมนดารินเหมือนเรากินน้ำส้ม เขาจะแบบค่อนข้างซับซ้อนมีความเหมือนแบบ แอปเปิลเอนวี่อย่างเงี้ยก็มีโผล่มาได้ด้วยเหมือนกันดีไหมคะชอบไหมคะ
ชอบชอบดีมาก
เย้
เอ้ยรู้สึกว่าถ้าเฮ้ยเราชงได้ทุกคนน่าจะชงได้ อร่อยค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะก็ ถ้าสนใจเมล็ดหรือว่าอยากจะมาชิม ของจริงก็สามารถติดตามได้ทาง
อืม
โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มของ SAUCE COFFEE นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดสะดวกก็วันอาทิตย์นี้มาเจอกันที่คินโตเอ็กซิบิตได้ค่ะ
ได้ค่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะอร่อยมาก
เย้ มา เหมือนในสวนนั่งอยู่ในสวนดอกไม้ไหมคะ
เหมือน ดอกไม้บาน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
รอบบาร์กาแฟแล้วค่ะ
ดอกไม้บาน
อร่อยมากขอบคุณนะคะ
เย่ขอบคุณมากค่ะคุณกา
ค่ะเจอกันค่ะคุณพิมพ์
ได้ค่ะเจอกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ